ข้าวหลาม เป็นขนมไทยโบราณที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน มีลักษณะเป็นข้าวเหนียวดำหรือข้าวเหนียวขาว หุงสุกในกระบอกไม้ไผ่ รับประทานคู่กับน้ำกะทิหรือน้ำเชื่อม ข้าวหลามเป็นขนมที่มีรสชาติหวานมัน หอมกลิ่นไม้ไผ่ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน คำว่า ข้าวหลาม มาจากคำว่า หล่าม ซึ่งเป็นภาษาแต้จิ๋ว แปลว่าไม้ไผ่ ข้าวหลามเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา และเป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีน
ประเพณีคือต้องเราต้องเผากันเอง มีถึงประเพณีเขาเขาก็ต้องให้หาอุปกรณ์หาอะไรมาเผาเองเงี้ย
ก็ทำให้กินอ่ะ ส่วนมากมันจะเป็น เหมือนของกินที่ทำง่ายอ่ะ วัตถุดิบก็หาง่ายอย่างเงี้ย มาตั้งแต่เด็ก
บ้านเราก็เลย มาจากบรรพบุรุษอย่างเงี้ย
คือทำต่อจากพ่อแม่ พ่อแม่ทำอยู่ แล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยนอาชีพใหม่ คิดว่าข้าวหลามเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคงกว่า หรืออะไรก็ทำต่อจากบรรพบุรุษมาเลย คือเราเริ่มต้นจากเลื่อยไม้อุดกระบอก จากทำเตรียมวัตถุดิบไปก่อน จากนั้นเราก็แช่ข้าวเหนียวไว้ ประมาณถึงหกถึงเจ็ดชั่วโมง แช่ไว้แล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาด สักสามน้ำแล้วส่งให้แห้ง เตรียมมะพร้าวขูดเพื่อคั้นกะทิ
เทผสมกับข้าวเหนียวเงี้ยแล้วก็ใส่น้ำตาล คนไงทั่ว แล้วก็มีมีของเสริมก็คือถั่วดำ ต้องใส่ถั่วดำด้วยถั่วดำ ก็ประมาณตั้งแต่ข้าวหลามเยอะข้าวหลามน้อยเวลาตั้งราวนี่ก็ประมาณสักสามชั่วโมงสุก
ที่เราเริ่มแต่ original ก่อนเลยนะก็จะมีด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวถั่วดำนะฮะก็เป็นข้าวเหนียวขาวถั่วดำข้าวเหนียวดำถั่วดำสังขยานะครับอันนี้จะเป็นสาม original เลยซึ่งเป็น อันแรกเลยที่ กำเนิดข้าวหลามขึ้นมานะครับณปัจจุบันนี้ที่หลักก็จะมีไส้พิเศษขึ้นมาก็คือไส้บ้าจ่าง มีธัญพืชมีเบญจพรรณมีอัญชันนะครับ ส่วนของบ๊ะจ่างที่เป็นไส้พิเศษเนี่ยก็จะมีหมูมีไข่เค็มมีเห็ดหอมมีกุ้งมีถั่วลิสงนะครับ
มีข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ
ส่วนมากก็ยังเมื่อก่อนสมัยก่อนเขายังไม่มีการปรับปรุงไส้ไง
เขาไม่ได้ใส่ไส้ก็คือเผาเป็นแบบบ้านๆคือใส่ถั่วดำอะไรอย่างนี้หน่อยนิดหน่อยหนึ่งใส่ถั่วใส่อะไร
และไส้ถั่วดำส่วนมากไส้ถั่วแดงอะไรเงี้ย
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำก็จะนิ่มละมุนอร่อย นุ่มน้ำแบบนุ่มมากอ่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวขาวก็มันก็จะอีกแบบหนึ่งมันก็จะหนึบๆมันก็จะมีเกรียมๆเหลืองๆมั่งอะไรเงี้ย บางคนก็ชอบ
เมื่อก่อนไม่ได้ซื้อคือเผากันเองทำเอง กินเองเป็นประเพณี
รู้สึกว่าจะเจ็ดบาทสิบบาทสิบห้าบาทที่ซื้อกินนะตามซื้อกินแต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบถ้าสูงสุดก็ร้อยห้าสิบร้อยนึง
บอกละยี่สิบบาทนะครับเอ่อถ้าเป็นข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบบาทแล้วก็ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมามันก็อยู่ที่สามสิบห้า สี่สิบนะครับแล้วก็ส่วนการชันธัญพืชหรือเป็นแปะก๊วยเนี่ยเราขายอยู่ในกระบอกละสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ส่วนของไส้ของสังขยานะครับก็จะมีสังขยาขาวสังขยาดำเนี่ยก็อยู่ที่ราคาห้าสิบถึงหกสิบบาทนะครับส่วนของราคาเอ่อของไส้บ้าจ่างนะซึ่งเป็นไส้ที่นิยมสุดนะฮะก็จะอยู่ที่ราคากระบอกละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมเพราะว่าก่อนวัตถุดิบเนี่ยมันไม่ราคามันไม่แพง ปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบเป็นสูงขึ้นรวมทั้ง รวมทั้ง ไม้นะครับที่เราเอามาจากเมืองกาญเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเราก็ต้องไปตามสภาพของของของวัตถุดิบนะครับ
ก็มีบางมีเรื่องไม้เป็นช่วงที่ไม้แก่ไม้แก่บางทีมันมันไม้มันเสียไม้แพง ไม้มันแพงแล้วก็บางทีมันเสียมั่งอะไรเงี้ย ขายบางทีก็ไม่ได้ค่อยได้อะไรเงินเข้าเนื้อ แต่ก็มีไม่บ่อย นั่นแหละปัญหาก็มีแค่นั้นเพราะว่ารสชาติเราก็ทำให้ดีที่สุดอะให้ ลูกค้าติดใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อไม้ไผ่นะครับมันจะเป็นเฉพาะของเอ่อการทำข้าวหลามนะครับไผ่ที่เราเอามาเนี่ยเขาเรียกว่าไผ่สีสุก หรือไผ่ตรงหรือว่าไผ่ที่มันมีหนามฮะวัตถุดิบของเขาความพิเศษของเขาเนี่ยเขาจะมีเยื่ออยู่ข้างในนะครับเวลาเราผ่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเยื่อนี่ห่อนะฮะส่วนไม้ พันธุ์อื่นเนี่ยเขาจะไม่มีเยื่อข้างในพอผ่าแล้วมันก็จะติดนะครับไผ่ชนิดนี้จะมามาทำทำเป็นข้าวหลามข้าวเหนียวที่ใช้นะครับเราจะใช้ข้าวเหนียวเกรด เอ นะฮะเราไม่ใช้ข้าวเหนียวเกรดต่ำข้าวเหนียวที่เราใช้คือเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเกรด เอ นะครับคุณสมบัติของเขาคือว่าเวลาเขาเย็นตัวลงเนี่ยเขาจะ ไม่แข็งนะฮะเขาจะนิ่มอยู่ตลอดเวลาเป็นข้าวเหนียวที่ดีที่สุดในการทำข้าวหลามครับเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือร้านพี่เนี่ยเป็นเป็นเป็นสูตรดั้งเดิมเลยเมื่อก่อนเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับก็ไปซื้อตามงานต่างๆเช่นถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ก็ไปงาน ที่องค์พระนะครับเวลามีงานประจำปีหรืองานอะไรก็จะไปเที่ยวบ่อยมีตลาดนัดที่องค์พระ
ส่วนมากถ้าข้าวหลามส่วนมากที่เจอเยอะๆก็คือตามงานองค์พระ จ้ะ
ข้าวหลามก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับ ประกอบไปด้วย พวกมีไขมันนะครับ แล้วก็ พวกวิตามินต่างๆจากส่วนผสมของอาหารนะครับ ข้าวหลามนี่ประกอบไปด้วยนะครับ ก็ เป็นพวกข้าวเหนียวนะครับ พวกคาร์โบไฮเดรตก็ประมาณ สี่สิบสองจุดสองห้า กรัมนะครับ แล้วก็ โปรตีน ห้าสิบสองจุดแปด ครับ ไขมัน สองจุดหกแปด นะครับ รวมมาเป็น ข้าวหลามในการประกอบ แล้วก็ประกอบด้วยเกลือ แล้วก็มีวิตามินต่างๆนะครับ ในข้าวหลาม หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานประมาณ สองร้อยแปด กรัมกว่าๆกิโลแคลอรี่นะครับ ก็ข้าวหลามนะครับ ก็ถ้าอยู่ในวัยทำงานหรือวัยนั้นก็สามารถทานได้บ่อย แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มพวกผู้ป่วยเรื้อรังเป็นเบาหวานความดัน ก็ไม่ควรทานมากนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลต่อโรคที่เขาป่วยอยู่ นะครับ ก็จะกินได้แต่กินพอสมควรนะครับ ในเด็กนะครับก็ ถ้าเด็กเล็กก็ก็ไม่สมควรรับประทานเยอะ แต่พอกินได้เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อการกลืนหรือการติดคอนะครับอาหารนะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็ทานได้นะครับ